ตัณฐะนโมตัสสะภะคะวะโตอะวะโตุธรรมสัมพุทธัสสะอาวัจฉตาตามจชาพุทธังราชาจรังสารนังสมาทิยามิธรรมังราชาจรังสารนังสมาทิยามิสังฆังราชาจรังสารนัง

You have that.